สวัสดีค่ะนักเรียนป .2 ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ภาษาพาทีเตรียมสองเล่มนี้นะคะ คลิปนี้ครูสอนบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่ เราไปอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันก่อนนะคะ ไปค่ะ หน้า 148 วันนี้เขาสอนสระอ นะคะออ่านก็เดียว อ่านว่าอ คือสระอมาอ่านแจกลูกคำพร้อมกับคุณครูนะคะ มาค่ะกอ กตอตปอ ปอ่านพร้อมคุณครูค่ะ ขออ ขอ ถออ ถอ สอ สอ คอ คอ พอ พอ รอ รอ นักเรียนสังเกตนะคะ สระอ เมื่อไม่มีตัวสะกดตาม เขาจะคงรูปออ่างอย่างนี้นะคะ คงรูปสระไว้กตปก็เขียนเต็มๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้ไปต่ออีกหน้าหนึ่ง149เมื่อสระอมีตัวสะกดตาม ดูซิเขาจะเป็นยังไง ฮะ ยังคงรูปเหมือนเดิมดูป้ายอ่านตามครูนะคะ จอองอจอง สองอสอง มองอมอง นะคะยังคงรูปเหมือนเดิมเนาะ ตอนอตอน สอนอสอน นอนอนอนตัวสะกดคือแม่ก้นนะคะไปต่อไปแม่กลมมั่ง ตอมตอมหออม หอม ยออม ยอมไปแม่เกยมากดอยอดอยหอยอ ถอย คอยอคอย ไปที่แม่กกมั่งค่ะ บอกบอกหอก หอก คอก คอก นะ ไปนี่แม่กด กอด กอดทอด ถอดยอด ยอด เมื่อมีตัวสะกดตาม ก็ยังคงรูปเป็นสระคงรูป ตอบบตอบสอบสอบชอบชอบนี่ยังคงรูปเหมือนเดิม แต่ สระอ สระอมีรอเรือสะกด จะลดรูปไม่มีรูปสระ ปรากฏ คือมีรอเรือเป็นตัว สะกด ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่รอเรือก็จะคงรูปนะคะ แต่เมื่อใดมีรอเรือสะกด สระอจะ ลดรูปทันที ลดรูปคืออะไรคือหายไปเลยค่ะหายตัววับวับวับหายตัวออ่างจะหายตัวไปเลยนะคะยกตัวอย่างเช่น จอรอจอนเห็นไหมคะออ่างสระอหายตัวหายแวบแวบหายตัวไปเลย สอรอสอนพอรอพรเห็นไหมคะถ้ามีตัวสะกดเป็นรอเรือเมื่อไหร่ สระอจะหายตัวเว็บไปลดรูปไปนะคะไปต่อ หน้า150ทีนี้เรามาอ่านและสังเกตคำที่มีตัวรึรือ นะตัวนี้อ่านว่า ฤทธิ์ ตัวนี้อ่านว่าฤดู ฤดูเขียนอย่างนี้ตัวเขียนเขียนอย่างนี้นะคะเราหรือเราดู พฤษภาคมอ่านว่าพฤษภาคม พฤหัสบดีอ่านว่าพฤหัสบดีหรือพระฤหัสบดี ฤาษีอ่านว่าฤาษี ทีนี้คำว่าฤาษีสระอาจะต้องหางยาวเท่ากันนะคะฤาษีตัวนี้ ทีนี้มาอ่านคำและสังเกตคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกัน ดำตรงข้ามกับขาวสุขตรงข้ามกับทุกข์มากตรงข้ามกับน้อยร้อนตรงข้ามกับหนาวปิด ข้ามกับเปิดดีใจก็ตรงข้ามกับเสียใจ หัวเราะก็ตรงข้ามกับร้องไห้ มืดตรงข้ามกับสว่างหนักตรงข้ามกับเบาใหม่ตรงข้ามกับเก่าหอมตรงข้ามเหม็นกลางวันก็ตรงข้ามกับกลางคืนเสียงดังก็ตรงข้ามกับเสียงค่อยความดีตรงข้ามกับความชั่ว ครูอยากให้นักเรียน ไปดู YouTube เรื่องการสอนเรื่องตัวรึตัวรือกันดีกว่านะคะ อ่ะไปดู YouTube กันดีกว่าแป๊บนึง นะคะผมเข้า YouTube เลยไปเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาไทยกับครูจีนวันนี้ เราจะมาเรียนกันเรื่องคำที่มีรึรือค่ะ นักเรียนพอจะรู้จักคำเหล่านี้บ้างไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคำกันเลยค่ะ ฤดู มฤตยู ฤาษี ทฤษฎี ฤทธิ์ คำเหล่านี้นักเรียนลองสังเกตดีๆสิคะ ว่ามันมีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบนั่นก็คือ มีตัวรึกับตัวรือเหมือนกันนั่นเองค่ะ ตัวรึออกเสียงได้3แบบนะคะ แบบที่1ออกเสียงรึ แบบที่2ออกเสียงริ และแบบที่3ออกเสียงเรอ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะเด็กๆ ตัวรึที่ออกเสียงรึ เช่น ฤดู อ่านว่า ฤดู พฤติกรรม อ่านว่า พฤติกรรม มฤตยู อ่านว่า มฤตยู พฤหัสบดี อ่านว่า พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดีก็ได้ค่ะ พฤษภาคม อ่านว่า พฤษภาคม ต่อไปจะเป็นตัวรึที่ออกเสียงรินะคะ นักเรียนลองสังเกตที่คำอ่านนะ อังกฤษ ทฤษฎี ฤทธี ฤทธิ์ กฤษณา กฤษดา นักเรียนจะเห็นว่าตรงตัวรึถูกแทนที่ด้วยเสียงริ รอเรือสระอินะคะเด็กๆ ตัวรึที่ออกเสียงเรอ เรามักจะเห็นอยู่เพียงแค่ไม่กี่คำ นั่นก็คือคำว่า ฤกษ์หรือดาวฤกษ์นั่นเองค่ะ ส่วนตัวรือนั้น รือ อ่านว่า รือ จะมีตัวอย่างคำที่นักเรียนจะคุ้นๆกัน นั่นก็คือคำว่า ฤาษี อ่านว่า ฤาษีค่ะ แล้วเราจะเขียนคำอ่านของคำที่มีรึรือได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าฤดู คำว่าฤดู ตัวฤออกเสียงฤเพราะฉะนั้นเมื่อเขียนคำอ่าน เราจะแทนที่ตัวฤด้วยรอเรือสระอึ กลายเป็นรออึรึดออูดู แบบนี้นั่นเองค่ะ หรือคำว่าอังกฤษ อังกฤษตัวฤออกเสียงเป็นริ เราก็จะแทนตัวฤด้วยรอเรือสระอิ กลายเป็นออะงออังกรออิดอกริดแบบนี้นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ถ้านักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะทำได้เองค่ะ สำหรับการเรียนเรื่องคำที่มีรึรือในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ย หากนักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจ หรือสงสัยตรงไหน นักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูขอ
จบไปแล้ว กลับมาที่สไลด์ของเราต่อ นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ไปต่อเลยค่ะ นักเรียนไม่เข้าใจถามคุณครูได้นะคะ ตัวรึตัว ริตัวเรอมันจะออกเสียง สามอย่างตัวลึเนี่ยนะคะมาอ่านประโยคกัน พ่อลูกกอดกันอย่างมีความสุข พ่อทำงานหนักและเหนื่อยมาก เราเรียก พระเจ้าอยู่หัวว่าในหลวง พ่อบอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงงานหนัก วันนี้มาอ่านคล่องลองเล่นรักแท้ รักพ่อและรักแม่ รักแน่แท้ ปานดวงใจ พ่อแม่ มีแต่ให้ ลูกสดใส ทุกเวลา พ่อแม่ มุ่งทำงาน รัชกาล ที่ 9 ทรงยิ่งกว่า พวกเราชาวประชา สำนึกใน พระ สำนึกในพระกรุณาธิคุณ ไปต่อ การบ้านของเรา หน้า 94 ให้นักเรียนเลือกคำจากดอกไม้ ดอกไม้พวกนี้นะคะ เอาไปเติมในประโยคให้ถูกต้องคำว่าดอมกอดสอนร้อนจ้องพร ให้นักเรียนหยิบลงมาใส่ตรงนี้นะคะหยิบตัวไหนมาก็ค่าหยิบตัวไหนมาก็ค่านะ ภูผาโถมเข้าเข้ากอดนักเรียนหยิบตัวกอดมานักเรียนก็ฆ่าตัวกอดทิ้งเพราะว่าเราใช้แล้วนะนักเรียนดูภาพในจอโทรทัศน์นักเรียนทำไม นักเรียนก็จ้องดูภาพในโทรทัศน์ฝูงบินมา ดอมดอกไม้นะคะก๊าซพิษจากกองขยะทำให้โรคไงร้อนคุณครู นักเรียนให้เป็นคนดีคุณครูทำไมคะสอนค่ะเด็กๆหมอบกราบขออะไรขอพรจากผู้ใหญ่นะคะให้นักเรียนระบายสีดอกไม้ที่มีคำ ใช้สระต่างจากพวกเขา ที่มีคำที่ใช้สระต่างจากพวกอันนี้สระอ นี้สระเอออันนี้สระออ่ะให้นักเรียน ระบายสีดอกไม้ที่มีคำที่ใช้ต่าง อันไหนต่างคะอันนี้สระออันนี้สระเอออันนี้สระอ นักเรียนก็ระบายสีตัวนี้นะคะระบายสีไปดอกไม้ อ่ะ ถอดพรเชือกนี้สระอะไรคะ สระออันนี้สระอะไรคะ มีรอเรือตาม ตัวสระหายไป สระอเนาะ อันนี้สระอะไรเออืออ รวมเรียกสระเอือนี่เป็นสระเอือนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ระบายสี สระที่ต่างกันไปต่อมีอีกไหม95ไปดูอีกบอกสระอตอสระอ เชยสระ เออ นักเรียนระบายสีไป สระเอือสระอสระเอืออันนี้อะไรสระอต่างกับพวกเขานี่สระอสระอือสระออ้าวสระอือแล้วกันนะ นักเรียนจับคำตรงข้ามให้ถูกต้องนะคะความรักก็ต้องเป็นตรงข้ามกับความเกลียดใช่ปะ ไปเลย กลางวันก็ไปกลาง คืน ความเชื่อก็ความ ดี สว่างก็ต้องเป็นมืดๆเนาะ ตรงข้ามกันหัวเราะก็ ร้องไห้ หอมก็เหม็น นะคะเสียงดังก็เสียงค่อยอันนี้ไปต่อเลยค่ะ มีอีกไงกันบ้านทำไมเยอะจัง96ให้นักเรียนระบายสีคำที่เขียนถูกต้อง อันนี้นักเรียนไปหาเองได้ไหมคะคำไหนถูกต้องให้นักเรียนระบายสีค่ะ ครูจะไปอย่างเร็วเลยเนาะตัวนี้ถูก ตัวนี้ถูก ตัวนี้ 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 ระบายสีคำที่ถูกต้องนะคะ ไปต่อเลย ยังมีอีก 97ทีนี้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วฝึกอ่านรักพ่อและรักแม่รักแน่แท้บ้านดวงใจพ่อแม่มีแต่ให้ลูกสดใสทุกเวลา เรียนคัดลายมือนะคะ ช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ID ไลน์คุณครู S456ZGNSZ เขียนชื่อเลขที่บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ QR code ตัวนี้ค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย